สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และวันนี้นะคะ ฝนก็จะพาเพื่อนๆมาดูจุดในการตั้งต้นกวักมรกตนะคะ ว่าเขาสามารถเลี้ยงแบบไหนได้นะคะ นี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ตอนนี้นะคะ ฝนก็มาถ่ายต้นกวักมรกตนะคะ ในห้างสรรพสินค้านะคะ เห็นไหมคะว่าขนาดว่าเขาไม่โดนแดดนะ เขาก็ยังอยู่ได้แล้วก็โตขึ้นมาสวยด้วยนะคะ และวิธีการขยายพันธุ์ของเขานะคะ ก็ไม่ได้ยากเลย เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของฝนได้เลยนะคะ ว่าสามารถใช้ส่วนไหนในการขยายพันธุ์เขาได้บ้างนะคะ และนี่นะคะหนึ่งวิธีนะคะที่ฝนนำมาแชร์ให้ในคลิปนี้นะคะ ก็คือวิธีตัดใบของเขานะคะ ตัดมาทั้งก้านเลยค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำไว้นะคะ เพียงเท่านี้เองเพื่อนๆก็จะได้ต้นกวักมรกตนะคะ ที่เป็นต้นไม้มงคลเอามาประดับบ้านสามารถแยกขยายพันธุ์ได้ค่ะ นี่ไม่ยากเลยนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยตัดออกมานะคะ ถ้าตัดออกมาเป็นกิ่งเป็นใบเดียวเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาใส่ขวดใส่แจกันตั้งเอาไว้ในบ้านได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเขาออกรากแล้วเนี่ย เราก็ค่อยนำเขาไปลงปลูกก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยนำกิ่งใหม่นะคะ มาตั้งไว้อีก มาใส่ขวดตั้งไว้ในบ้านอีกก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นกวักมรกตเนี่ยเป็นต้นไม้มงคลที่ชื่อเป็นมงคลแล้วก็ยังปลูกง่ายเลี้ยงง่ายตายยากด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลี้ยงในน้ำอ่ะฝนมีทริคอีกนิดนึงค่ะ คือถ้าเพื่อนๆนะคะเลี้ยงในน้ำก็ควรจะเป็นน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็น้ำแค่พอแบบปิ่มๆคลุกคลิกคลุกคลิกเท่านั้น แต่ว่าถ้าเลี้ยงในดินนะคะ เลี้ยงในวัสดุปลูกก็ควรเป็นวัสดุปลูกที่ไม่อุ้มน้ำมากนะคะ ไม่ควรให้เขาแฉะค่ะ เพราะไม่งั้นนะคะ ต้นของเขาหรือเหง้าที่อยู่ใต้ดินก็จะเน่าได้นะ นี่นะคะก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ในการจัดวางต้นกวักมรกตนะคะ ว่าสามารถจัดวางได้ที่ไหนบ้าง ตำแหน่งไหนบ้างนะคะ เลี้ยงในร่มก็ได้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ